สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่ต้องอาย ตอนเป่านกหวีดยังกล้าเปิดหน้า กบไมโคร วรรณสิงห์ ขอเสียงดาราเซเลบ กบไมโครเปรียบเจ็บ ตอนนี้คนข้างล่างขอเสียงเราแล้ว นึกถึงเวลาเราขอเสียงเขา สิทธิที่จะพูดหรือไม่พูดเป็นของทุกคน จงตัดสินมันด้วยหัวใจตัวเอง จากกรณีสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืน และธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยศิลปิน นักร้อง หลากหลายวง อาทิ Slot Machine Tattoo Colour Cocktail อพาร์ตเมนต์กุนป้า รวมตัวกันเดินทางมาที่รัฐสภา เพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ทวงถามและพิจารณาร่วมกันหาทางออก มาตรการผ่อนปรนและเยียวยา ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพธุรกิจกลางคืน และธุรกิจบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ต่อมากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กว้างขึ้น เมื่อผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงเสียงที่ดังกว่า และควรจะออกมาส่งเสียงให้เพื่อนร่วมอาชีพ ส่งผลให้นักร้อง นักดนตรีบางวงที่ยังไม่ออกมาถูกวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามอย่างหนัก เช่น ตูนบอดี้สแลม ที่โดนดราม่าแบบไม่ทันตั้งตัว เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ออกมาเรียกร้อง หรือเคลื่อนไหวใดๆ เพื่อคนในวงการเดียวกัน ที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักจากผลกระทบอันใหญ่หลวงในครั้งนี้ ในช่วงเวลาที่เกิดการถกเถียงเรื่องดังกล่าวนั้น ไกรภพจันดีหรือกบไมโคร อดีตสมาชิกวงไมโคร และมือกีตาร์ชื่อดังระดับประเทศ ซึ่งมักจะแสดงความคิดเห็นทางการเมือง และสังคมอยู่บ่อยครั้ง ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเช่นกัน ประหนึ่ง ประโยคอุปมาเวลาเราขอเสียงจากคนข้างล่าง คนข้างล่างก็พร้อมใจที่จะส่งเสียงให้ แต่พอเวลาคนข้างล่างขอเสียงเรา เรากลับไปยืนหลบอยู่ข้างหลัง โดยมีข้อความดังนี้ ทุกครั้งที่เราตะโกนจากบนเวทีว่าขอเสียงหน่อย คนข้างล่างรวมหัวใจ ส่งเสียงกลับมาให้เสมอ นั่นคือพลัง เสียงของคนที่โอบอุ้มเรา แต่เมื่อถึงเวลาที่คนข้างล่าง พร้อมใจกันตะโกนทั้งน้ำตามาถึงเราว่า ขอเสียงหน่อย เราหลบไปยืนเงียบๆอยู่หลังตู้แอม สิทธิที่จะพูดหรือไม่พูด เป็นของทุกคน จงตัดสินมันด้วยหัวใจตัวเอง ด้านวรรณสิงห์ ประเสริฐกุล โพสต์คลิป วิเคราะห์ ช่วงนี้ดาราเซเลบถูกด่ากันเยอะ ชี้ต้องตระหนัก คนอีกกว่า 90% ไร้อภิสิทธิ์ ไม่มีสิทธิเหล่านี้ วรรณสิงห์ ประเสริฐกุล นักเขียนและพิธีกรชื่อดัง ได้โพสต์คลิปถึงความเหลื่อมล้ำ การคอเอาและอภิสิทธิ์ โดยตอนหนึ่งระบุว่า ช่วงวิกฤตนี้ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากเกี่ยวกับสังคมไทย คือสังคมไทยโคตรไม่เท่าเทียม โคตรไม่เสมอภาค เราเห็นคนนอนรอตาย หรือนอนจนตายในบ้านตัวเอง เจ้าหน้าที่ทำงานจนสลบ ขณะที่คณะรัฐมนตรีกินข้าวริมชายหาด เราเห็นคนหลายคนที่แพ้พิษเศรษฐกิจ ผูกคอตาย กระโดดตึกตาย ขณะเดียวกัน เห็นคนที่อยู่ดีมีสุขกันทุกๆวัน นอกจากนี้ วรรณสิงห์ยังพูดถึงว่า ทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึกถึงความไม่เหลื่อมล้ำมากขนาดนี้ เพราะความเหลื่อมล้ำที่ว่ามันไม่ใช่แค่รายได้ โอกาสในการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ ทรัพยากร ความเหลื่อมล้ำทางเพศ และสิทธิเข้าถึงระบบยุติธรรมเป็นต้น อภิสิทธิ์โดยตัวมันเองไม่ผิด เพราะไม่ได้ขโมยใครมา หรือเพื่อนๆดาราหลายคน หรือคนมีอภิสิทธิ์ไม่ได้ขโมยใครมา แต่หน้าที่อย่างหนึ่งที่ควรต้องมีคือ ต้องตระหนักรับรู้ว่าคนอีกกว่า 90% ของประเทศนี้ไม่มีตรงนี้ และที่เห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ได้ไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักอย่างเดียว แต่เกิดจากตัวแปรมากมายที่ทำให้โชคดีในวันนี้ ผมในฐานะคนโชคดีในวิกฤตอยู่ในขณะนี้ เราเจียมเนื้อเจียมตัว เพราะรู้ว่ามีคนจำนวนมากที่ดูแล้วเขารู้สึกว่าโลกโคตรไม่ยุติธรรม เพราะงั้นถ้ามาเช็คว่าทำไมตอนนี้ดาราเซเลบโดนว่ากันเยอะ เพราะเรากำลัง present ในสิ่งที่คนจำนวนมากไม่มีโอกาสจะได้ หรือไม่มีแม้กระทั่งเวลาจะคิดว่าจะเป็นความจริงในชีวิตเขาได้ เพราะงั้นดาราต้องออกมาคอเอาหรือเปล่า ต้องออกมาเรียกร้อง หรือด่ารัฐบาลหรือเปล่า ผมว่าถ้าทำได้เป็นบวก แต่ต้องพูดถึงรัฐด้วยความรู้ความเข้าใจ และพูดด้วยเป้าหมายอะไรบางอย่าง ไม่ใช่พูดด้วยความเกลียด วรรณสิงห์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ